อัญมณีไทย แก้วเก้านวรัตน์ ความรู้ความเชื่อและการใช้อัญมณีของคนไทยในสมัยโบราณเริ่มมีมาแต่สมัยใดไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด เราอาจทราบเรื่องอัญมณีของไทยในอดีตได้จากวรรณคดีไทยบางเรื่องบางตอนเริ่มตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยามาจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ คนไทยรู้จักอัญมณี9ชนิดที่เรียกว่านพรัตน์หรือนวรัตน์หรือแก้วเก้าประการ ในตำรานพรัตน์มีคำกลอนที่มีอิทธิพลทำให้คนไทยรู้จักสนใจและนิยมนับถืออัญมณีว่าเป็นสิริมงคล มีการจัดแบ่งลักษณะสีชนิดลำดับชั้นคุณภาพแตกต่างกันไป ได้แก่ เพชร ทับทิม มรกต บุษราคัมโกเมนมุกดาหารนิลเพทายและไพฑูรย์ จากความเชื่อว่าอัญมณีหรือรัตนชาติที่เป็นของแท้แต่ละประเภท จะมีพลังลึกลับและมีความศักดิ์สิทธิ์หากนำมารวมอยู่ด้วยกันจะเกิดสวัสดิมงคลและเสริมสร้างอำนาจวาสนาแก่ผู้ครอบครองมากยิ่งขึ้นโดยมีความเชื่อว่าเพชรเป็นเลิศเหนืออัญมณีทั้งปวงจะทำให้ผู้สวมใส่โชคดีมีลาภยศประสบความสำเร็จ ทับทิมบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติและมีอายุยืน มรกตจะเป็นที่รักของคนทั้งปวงและเจริญด้วยยศศักดิ์ บุษราคัมมีพลังอำนาจสติปัญญาดีและกล้าหาญ มุกดาหารมีความเจริญรุ่งเรืองโชคลาภและความสุข โกเมนมีสุขภาพดีอายุยืน นิลเป็นที่รักใคร่ของผู้คนทั่วไป เพทายป้องกันสิ่งชั่วร้ายและพิษต่างๆ ไพฑูรย์มีเสน่ห์เจริญรุ่งเรืองป้องกันคุณไสยมีชัยแก่ศัตรู เนื่องจากอัญมณีนพรัตน์เป็นสิ่งหายากเชื่อว่าบุคคลผู้มีบารมีไม่ถึงย่อมไม่สามารถครอบครองได้เพราะอาจเกิดอาถรรพ์และภัยพิบัติแก่ตนเอง อัญมณีทั้ง9ชนิดนี้ชนิดที่มีชื่อเสียงระดับโลกทั้งในอดีตและปัจจุบันคือทับทิมสยาม รองลงมาคือไพลิน เรื่องของอัญมณีโดยเฉพาะแก้ว9ประการ คนไทยโดยทั่วไปนิยมเลื่อมใสนับถือว่าเป็นของมีค่าสูงและเป็นสิริมงคล นำมาใช้ประโยชน์ทั้งในด้านศาสนา เช่น ทำเป็นพระพุทธรูป และในสถาบันพระมหากษัตริย์ ใช้ประดับเครื่องราชูปโภค เครื่องราชอิสริยาภรณ์เพื่อแสดงถึงตำแหน่งและเกียรติยศ